โอ้โห เป็นงานด้วยยิงดักเลย โจ๊กเกอร์ว่ะ ล่วงหนึ่ง ล่วงสอง ล่วงไปครับ โจ๊กเกอร์ โจ๊กเกอร์
Say I keep a check. She was a bad bad, nevertheless. Calling it quits now, baby, I'm a wreck. Crash at my place, baby, you're a wreck.
ผมก็สวัสดีคนที่เข้ามาดูคลิปนี้ทุกคนด้วยนะครับ ยังไงผมฝากกดไลค์ กด subscribe และกดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ บูทแคมป์เหมือนเดิมครับ เราสองตีนะ นี่มีอีกตัวหนึ่งเศษๆด้วย สำหรับใครที่ฝึกเล่นมานานแล้วแต่ยังไม่เก่งสักที ถ้าโทรศัพท์ดีๆสักหน่อยนะ แบบไม่แหลกไม่กระตุกผมแนะนำให้ลงเดือดๆเลยนะ แล้วหัดฟังเสียงเอา ตัวนี้บอทนะ แล้วหัดฟังเสียงเอานะครับ เวลาลงเมืองใหญ่ๆนี่เราช่วยให้เราเก่งขึ้นได้นะครับ แต่โทรศัพท์เราต้องดีด้วยนะ หลักๆเลยต้องโทรศัพท์ต้องดีด้วย บอทนะข้างหน้าเรา เราจะได้รู้จากการเอาตัวรอดนะครับ ตัวนี้บอทนะ เดี๋ยวเข้าตึกไวเลยนะ วิ่งงัดอย่างเดียวเลยนะ แต่ต้องดูสถานการณ์ด้วยนะ อยู่ชั้นสองครับ เดี๋ยวเรารอดักปาดนะ ไม่รีบ รอเขาวิ่งมา นิ่งไว้ครับ ห้ามขยับนะ โอ้โห เป็นงานด้วยยิงดักเลย ตีนี้เอาเรื่องนะ เราไม่ต้องออกไปครับ รอเขาเข้ามาอย่างเดียว โจ๊กเกอร์ว่ะ อย่าไปกลัวนะ มาเถอะ ขอแค่มาเถอะ ดักปาดเรา ให้เขาเข้ามาแล้วเราปาดเอาทีละตัวนะ ไม่ต้องออกจากที่กำบัง ล่วงหนึ่ง ล่วงสองลากเลย เป็นงานเหรอ สองคนนี้เป็นงานนะ เหลืออีกตัวครับมาแล้วข้างหน้าเลย ล่วงไปครับ โจ๊กเกอร์ โจ๊กเกอร์ ข้างหน้าบอทมานะ ไม่ต้องไปซีเรียสอะไรครับ ถ้าอยากเล่นเก่งเราต้องบู๊ บู๊ล้างผลาญนะ เออ เล่นอย่างเดียว ตายก็กดเล่นใหม่ มีบอทมาครับ แต่เหมือนผมได้ยินเสียงคนซ้ายมือนะเมื่อกี้ หัดฟังเสียงไปในตัวครับ ลงเมืองใหญ่ๆเข้าไว้ ถ้าลงเมืองเล็กเรา เราไม่บวกสักทีเรา มันไม่เก่งขึ้นนะครับ ผมลองเล่นดูแล้วนะ ได้อยู่ตรง slope นี่แหละ น่าจะโดนนะ แต่ไม่น็อก เดี๋ยวเราโดดลงไปชาร์จเลยแล้วกัน ไม่รู้มีกี่ตัวนะ ยิงดักไว้ครับ โดดแล้วครับซ้ายมือ เราออกไปยิงไม่ได้นะ เพื่อนเขายิงค้ำอยู่ข้างนอก อยู่ตึกสามนะ สามชั้นนะ เดี๋ยวถอยไปตึกไว้ดีกว่า น็อกนะ เข้าไปเล่นชั้นสองดีกว่านะ ลากไม่ทัน ไม่เป็นไรครับ ปล่อยเลย เรามาคนเดียวเราเน้นตั้งรับนะ ลุกเป็นบางโอกาส ตอนนี้ผมถอยมาตั้งรับแล้วนะ มีตี้อื่นเข้ามาแจม น็อกครับ รอ รอเพื่อนเข้ามาครับ น็อกสองครับ อีกตัวครับ น็อกสามครับ ลากเลย ยังน็อกอยู่นะ เดี๋ยวตามเก็บงานเลย ที่นี้เหลืออีกคนหนึ่งนะ ฝั่งนู้นมีอีกตีหนึ่ง ปั๊มยานะ ไม่ต้องรีบครับ ลาดลาดลาด มีคนจะมาชิดตึกเรานะครับ เหมือนเดิมครับ ถอยไปตั้งรับ เราวิ่งงัดไม่ได้นะ เป็นงานซะด้วย ปาไฟมา ไม่ต้องออกไปไหนแล้วครับ เล่นบันไดสองฝั่งนี่แหละ บันไดบูทแคมป์สองฝั่งนี้ดักได้สบายเลย ข้างหน้ามาครับ ชั้นหนึ่งนะ ข้างหน้ามาครับ ชั้นสอง ลาก ข้างนอกมาครับ เสียงเหยียบพื้นข้างนอกนะ หูฟังไม่ต้องราคาแพงมากก็ได้นะครับ ขอแค่แยกซ้ายขวาได้ก็พอ ข้างหน้า หูฟังติดกับโทรศัพท์มาก็ดีเหมือนกันนะครับ แยกซ้ายขวาได้เหมือนกัน เหลือตัวสุดท้ายนะ หมดตี้พอดี ตี้นี้สี่ตัวเลยนะ เอาใหม่ครับ เมื่อกี้แห้ง วันนี้ลงพาราไดซ์ก็แล้วกัน เดี๋ยวจะเบื่อบูทแคมป์กันนะ ลงเดือดๆไปเลยครับ อย่าไปซีเรียส จะลงคนเดียวหรือลงเป็นทีมก็ได้นะ ขอแค่ลงเดือดๆ จะได้ฝึก skill ไปในตัวนะครับ ยังไงก็เก่งขึ้นแน่นอนครับ ดีกว่าไปลงเมืองเล็กๆ ลาก ยังน็อกอยู่นะ ข้างนอกอีก เฮ้ย หัวโผล่ ใส่สโคปดิ ปั๊มยาเพลิน มีตัวจะชาร์จเรานะ ข้างหน้าเลยครับ เฮ้ย ข้างหลังก็มา โอ้โห ดีนะเขาไม่เห็นเรา เดี๋ยวเอาตัวข้างหน้าก่อนนะ มาแล้ว เดี๋ยวขึ้นหลังคานะครับ ไปอยู่ที่สูงดีกว่า อยู่ข้างล่างนะ ข้างล่างเราเลย น็อกสองแล้วนะ เหลืออีกตัวครับ อยู่ในห้อง ลากออกก่อน เอาหาย โอ้โห เกือบตาย บอทมาครับข้างนอก เดี๋ยวปั๊มยาก่อนนะ คิวฟรี ข้างหน้าเราเหลืออีก อีกตี้หนึ่งนะ แต่ไม่รู้เหลือกี่คนนะ มันคนละตี้กันนะ มาแล้ว เอา ตัวสุดท้ายนะ มีบอทซ้ายมือนะ ไปหาคนต่อเลยครับ เฮ้ย มีคนอยู่บนเขานะ ผมยังไม่ยิงนะครับ รอชัวร์ๆก่อน น่าจะเต็มตี้เลยแหละ น่าจะเป็นตี้ที่ครองบูทแคมป์นะ ผมก็ฝึกอย่างนี้ตลอดนะครับ เล่นอย่างนี้แหละ เล่นเป็นทีมบ้าง สุ่มทีมบ้าง เขาจะขี่รถนะ รอให้เขาขึ้นรถทั้งสี่คนก่อนนะ ค่อยยิง หนึ่ง สอง สาม น็อกสามครับ เหลือตัวสุดท้ายนะ โอ้โห ไม่ตาย ลากออกหมดแล้วนะ เหลือตัวเดียวอ่ะ ยิงไม่ทันนะเมื่อกี้อ่ะ อย่างเซ็ง เมื่อกี้ผมหาตัวสุดท้ายไม่เจอนะ เขาไม่ออกมาวัดสักที เฮ้ย มีคนมาข้างหน้า เดี๋ยวนิ่งไหม เราดักยิงดีกว่า ไม่รู้มีกี่ตัว เสร็จแล้วดิ โอ้โห ลากไม่ทัน มีคนนอนอยู่นะ ยังไม่ยิงนะ ยังไม่ต้องยิง ตัวนี้ไหลตายไปแล้ว เดี๋ยวเราจะวิ่งไปชิดเนินข้างหน้านะ มีคนอยู่ข้างหน้าครับ เก็บของ น็อก ลาก มีคนอยู่บนเขาไกลๆนะ เพื่อนมาแล้ว ตัวสุดท้าย หมดตี้ เหลือตัวบนเขาไกลๆนะ เดี๋ยวเคาะเอาดีกว่า น็อกนะ เหลืออีกตัวนะ
Nope.
โอ้โห ผมไม่น่าไปวัดเลยว่ะ เลือดไม่มี เลือดผมลดขนาดนี้ผมน่าจะหลบ โอ้โห เหลือขาดแค่นัดเดียวอะ ยังไงถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ และกดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ถ้าสงสัยอะไรก็คอมเมนต์ได้นะครับ ขอบคุณครับ